เสร็จแล้วค่ะ เป็นหุ้นสุดรวมนะคะ จุดรวมของเรา วันนี้ก็ปังอยู่นะ ปังเยอะเลยนะ แตก3ตัวประมาณ 4-5 เลยอะวันนี้ถ้าจะนับอะ เนาะ ก็โอเคนะคะ แต่นี่มันก็คล้ายๆกันอีกแล้วเนาะ เป็นเลขคล้ายๆกันอีกแล้ว วันนี้เด่นไม่กล้าไว้ไม่มีแต่พรุ่งนี้มีนะคะ เอาตัวเด่นไว้ข้างหลังเลยดีกว่าจะได้เล่นง่ายๆเนาะจะได้รุ่นง่ายๆไม่ใช่เล่น นี่แค่แนวทางนะคะแค่แนวทาง นะคะ เพราะว่าจะพูดยังไงอะไรยังไงก็ มันก็เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เอาเป็นว่าตามนี้ก็แล้วกันนะคะ ลุ้นกันให้มันไปเลย โอ้ยังเหลืออีกตั้งเยอะ คิดว่าจะไม่ไหวละไม่ไหวแล้วว่าจะทำ <laughs> ว่าจะลงไว้ให้นะเหนื่อยเลย เนาะ วันนี้ลาวกาชาดเราไม่เข้านะแต่ดาวี นอยเอ็กโอ้เข้าเยอะเข้าเยอะค่ะวันนี้เข้าเยอะมาก ดาวสตาร์บนล่างแตก3ตัวโอ้ย ไม่ไหวแล้วเข้าเยอะเข้าเยอะคิดว่าจะไม่เข้าตอนเย็นๆแตก3ตัว นะคะ อุ้ย ถืออะไรก็ไม่นี่เนาะ นะคะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ นะ ไม่ค่อยแจ่มเนาะ ปากกายังไงไม่ค่อยแจ่มเดี๋ยวนะคะสีมันจะหมดละสีจะนี่ละ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกัน ว่าไม่รู้จะนี่ปะ ชัดไหมคะปากกาสีนี้ไม่ค่อยชัดเนาะ เอาเป็นว่าโอเคนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีนะคะ